ครับก็บทสรุปปีนี้ก็ ทางสมาคมนะครับโดยเฉพาะตัวผมนะครับก็มีความ ดีใจนะครับแล้วก็รู้สึกพึงพอใจมากนะครับในปีนี้ที่เราได้ทำงานกันมายังมีข้อบกพร่องอีกที่มองเห็นนะครับในหลาย ๆ เรื่องของทางในส่วนของผู้จัดในตัวของส่วนของทางสมาคมเองนะครับเราก็จะปรับแก้นะครับในส่วนของสปอนเซอร์ก็จะพยายามทำให้สปอนเซอร์เนี่ยเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับเป็นไปได้ก็อยากจะพยายามเอาความสวยงามความเก่งของนักกีฬาของสมาชิกเราเนี่ยไปให้ทางสปอนเซอร์เขาชื่นชมและกลับตอบแทนกลับมานะครับในปีหน้าเนี่ย เราเองก็ยังคิดว่าการพัฒนายังมีอีกนะครับยังจะต้องทำให้การแข่งขันนี้เข้มข้นขึ้นอีก นะครับแล้วก็ เริ่มต้นด้วยการที่ว่าเราก็คงต้องมี Qualify School ก่อนนะครับเพื่อให้เข้าสู่หลักสากลอย่างแท้จริงนะครับในส่วนของ Player เนื่องจากพอมี Q School แล้วก็จะสามารถรับนักกีฬาต่างชาติเข้ามาเพิ่มได้นะครับเราก็จะพยายามเชิญชวนนักกีฬาต่างชาติให้เข้ามามากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับเพื่อให้การแข่งขันเนี่ยมันยกไปอีกระดับหนึ่งนะครับไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะเก่งแต่ในบ้านอยู่แต่ในบ้านนะครับ แล้วก็ สำหรับทัวร์ที่แข็งแรงแข็งกว่าเราเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นไปได้ตอนนี้ก็ได้มีการเจรจากันบ้างแล้วในบางส่วนที่เราจะทำ co-sanction หรือร่วมมือทางด้านไหนด้านหนึ่งนะครับกับทางสมาคมเพื่อ ยกระดับ ความสามารถนะฮะแล้วก็มุมมองต่างๆของทางนักกีฬาของเรานะครับก็สมาคมยัง มีอะไรให้ติดตามทำอีกเยอะนะครับเป็นปีหน้าที่จะเข้มข้นมากก็หลังจากที่เรา จะเรียกว่าหมดโควิดแล้วมันก็ยังไม่ใช่นะครับแต่ก็ โควิดเองเนี่ยก็เราก็อยู่กับมันได้พอสมควรแล้วนะครับทุกคนก็รู้จักหน้าที่ของตนเองแล้วแล้วก็รู้จักป้องกันตัวเองแล้ว ทาง เราเนี่ยก็สมาคมเองก็อยากให้นักกีฬาทุกคนนะครับก็หมั่นฝึกซ้อมนะฮะแล้วก็ รักษาร่างกายรักษาสุขภาพให้ดีนะครับเพื่อเปิดปีหน้ามานะครับก็จะได้พร้อมที่จะแข่งขันกันนะครับเราก็อยากเห็นแชมป์หน้าใหม่ๆนะครับแล้วก็ พัฒนาการของนักกีฬาทุกๆคนนะครับให้ดีขึ้นดีขึ้นครับ
ก็อยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจริงๆกีฬากอล์ฟเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงจังหวะที่เราเล่นได้ดีเงี้ยเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปตลอดเวลาต้องหมั่นฝึกซ้อมเราจะต้องไม่แบบไม่ละเลยเอาวินัยของเรา เราก็ต้องแบบมีวินัยเหมือนเดิม แล้วก็หมั่นฝึกซ้อมพัฒนาตัวเอง แล้วตอนนี้ก็คือสิ่งที่อยากทำคืออยากทำร่างกายให้แข็งแรง ไม่อยากให้พุงพุยแล้วอยากได้แบบให้อยากเดินแบบ good shape เดิน 3 วัน 4 วันสบายๆอย่างเงี้ยค่ะนี่คือเป้าหมายของปีหน้าที่เราแบบอยากจะทำและอยากจะเป็นค่ะ แล้วเราก็มาอยู่ใน position ที่แบบสามารถ2 on ได้สบายๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาอยู่ขอบฟิน แล้วคิดในใจก็2พัตสุดท้ายก็อยู่ขอบกรีนก็พัตให้ใกล้ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตามเป้าซึ่งพัตนั้นไม่ได้ง่ายเลยไกลมาก21หลาค่ะประมาณ60ฟุตอะไกลแล้วก็เป็นแบบ จริงๆปล่อยไปน้ำหนักไปเบานะคะแต่ด้วยความที่เหมือนแคดดี้เขาก็บอกเราว่า แบบครึ่งทางแล้วจะเป็นทางลงเยอะ มันก็เลยกลับกลายเป็นพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหลือเก็บ championship putt แค่ประมาณ2ฟุตค่ะก็อยากจะฝากนะคะติดตามผลงานไปนะคะตอนนี้ไปก็ยังจะมุ่งมั่นในการแข่งขันอยู่นะคะส่วน PK World Class Golf ที่รับสอนกอล์ฟก็คือหลังจากปิดซีซั่นแล้วแล้วก็ค่อยมีท่านใดสนใจที่อยากจะเรียนกอล์ฟก็ติดต่อมาได้นะคะ